พร้อมครับห้าสี่สามสอง
พ่อครับผมต้มน้ำร้อนให้หลวงพ่อแล้วนะครับ ข้างหน้าก็จะมีเขาอีกลูกหนึ่งที่จะให้เดินไปครับแล้วมีน้ำตกด้วยครับหลวงพ่อ
โยมพานและโยมทั้งสอง อาตมาว่า ไปหาน้ำอาบกันก่อน
อาบกลางคืนนี่นะครับ น่ากลัว
เออว่างั้นแหละ
แล้วก็เตรียมหาที่หลับที่นอนให้เรียบร้อย
ไปพวกเราข้างหน้ามีน้ำตกด้วย ไป
อย่าทิ้งกันนะสัญญาแล้วนะ
ไม่ทิ้งกันนะ
ไปก่อนนั้น
ห้าสี่สามสอง เหมือนเอื้อมไปที่กองไฟนะ เออ ห้าสี่สามสอง
หลวงพ่อครับผมต้มน้ำร้อนไว้ให้หลวงพ่อแล้วนะครับ เป็นไงครับหลวงพ่อ ทางนั้นจะมีเขาอีกลูกหนึ่งนะครับที่มีน้ำตกครับหลวงพ่อ
อาตมาว่าโยมพานและโยมทั้งสองอะ ไปหาน้ำอาบกันซะก่อน แล้วก็หาที่หลับที่นอนเรียบร้อย
ครับหลวงพ่อ ไปพวกเรา ทางหน้ามีน้ำตกให้อาบน้ำไป
ห้า สี่สามสอง
น่ากลัว
พ่อครับผมต้มน้ำให้หลวงพ่ออยู่นะครับแล้วเป็นไงบ้างครับหลวงพ่อ
อาตมาว่าเดี๋ยวโยมพานและโยมทั้งสอง ไปหาอาบน้ำแล้วก็หาที่พักผ่อนหลับนอนก่อน
มืดๆอย่างนี้นะ
ห้า
สี่สามสอง
เงียบ
เหมือนน่ากลัวนะ เออ
พ่อครับผมต้มน้ำให้หลวงพ่อเลยนะครับ เป็นไงครับ
ห้า
สี่สามสอง
บรรยากาศน่ากลัวนะนะนะพ่อเน
พ่อครับพ่อครับต้มน้ำให้หลวงพ่อไว้นะครับ เป็นไงเป็นไงนะครับหลวงพ่อไม่ไกลครับจะมีขึ้นเขาไปอีกได้นะครับ
โยมพาน และโยมทั้งสอง อาตมาว่าโยมไปหาน้ำอาบกันก่อน แล้วก็หาที่พักผ่อน
อาบกลางคืนนี่นะครับ มันน่าเกิดเลย
ส่วนอาต ส่วนอาตมาก็เดี๋ยวจะนำเนนสวดมนต์ แผ่เมตตาทำสมาธิ
ไปพวกเราทางนู้นมีน้ำตกให้อาบด้วยไป
อย่าทิ้งเขานะ
ไม่ทิ้งนะ
นะสัญญาแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันนะเนน
พนมมือเนนเอาบอกเนนบอกพนมมือ
เนนพนมมือ
หมดเลยต่อเนื่องไปเลยเดี๋ยวจะเอา
เดี๋ยวทำเสียงอ่ะเอา
นะโมตัสสะ
นะโม
ครูบาอาจารย์นะ
พูดดังๆเลย
กล่าวตามตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พูดตั้งแต่ต้นใหม่
เหมือนเดิม
นะโมตัสสะ
ใช่ใช่ก็เหมือนทำวัดน่ะ
เออเสร็จแล้วก็มานะโมต่อเลย
ห้า
สี่สามสอง
นี่จะหลวงพ่อจะพาทำวัดหรือว่าไป
Action มองเวง น่ากลัว
หลวงพ่อครับผมต้มน้ำไปให้หลวงพ่อเลยนะครับ หลวงพ่อครับอีกไม่นานก็จะมีเดินไม่ไกลจะมีเขาข้างหน้าครับ
โยมพานและโยมทั้งสอง อาตมาว่าเดี๋ยวโยมไปหาน้ำอาบกันก่อน
อาบกลางคืนนี่นะ น่ากลัวนะ
แล้วก็หาที่หลับนอนกันซะ
อุ้ย
ส่วนอาตมาก็เดี๋ยวจะนำเณร สวดมนต์แผ่เมตตาแล้วก็ นั่งสมาธิ
ครับหลวงพ่อ ทางนู้นด้วยพวกเรามีน้ำตกอยู่มา
อย่าทิ้งเขานะสัญญาแล้วนะ
ไปเถอะนะ
เดี๋ยวเจอกันนะเนน
เอาเณรนั่งคุกเข่า พนมมือ เอาแล้วท่องนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังอภิวาตังอภิวาเทมิ
กา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สาวก
สาวกสังโฆ
สังโฆ
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
หลับตา
ตามมา
ห้าสี่สามสอง
โอเค action
ทำแล้ว
มันหาไม่ได้ไปหมุน
โอเค
ขยับไป
เอาหน้าแบบไหนอะถ่ายอยู่เดี๋ยว
ถ่ายอยู่
โอ้ยเหี้ย ในตอนเช้าเราต้องมาเก็บกดตรงนี้ป่ะเนี่ยหรือไม่จำเป็น
ห้า
สี่สามสองคิว action
สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงมีความสุขกาย สุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ห้าสี่สามสอง อ่ะพี่แก้วค่อยๆลืมตาแล้วเดินขึ้น แล้วยืนขึ้นนะอ่าแล้วยืนขึ้นแล้วเดินออกมาทางนี้ อ่ะ อันนี้เราซ้อนนะ เราซ้อนแบบว่าเอาอันเนี้ยเอาร่างเดิมอยู่แล้วก็ร่างเงาอ่ะ เดินแน่เน้นอยู่ด้วย
สี่
พี่แก้วไปอีกทีพี่แก้ว
เน้นนิ่งไว้เลยอย่า
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะไป ลุก ใช้หมดใช้งานหมดทุกอันนะ
แก้วรู้
เออ เป็นมวลวิญญาณออกจากร่าง
กลับมาใหม่คือกลับมานั่งใหม่คือ กลับมาเลย นี่
อ่ะมา
นิ่งไว้นะนิ่งไว้
นี่หลับตา
อยู่เฉยๆแล้วกลับมานั่งเหมือนเดิมมาเดินเหมือนเดิมนะไม่ใช่เดินกลับไปนั่งเหมือนเดิม
เออใช้งานหมดนะทั้งเข้าทั้งออกนะ ห้า
สี่สามสองคิว action
ห้าสี่สามสอง
นี่นั่งธรรมดาแล้วพอไปไปมา
นั่งนั่งหลับตาสมาธินั่นแหละนั่งนั่งไปยาวเลยออกไปไหนก็ไปเลยแค่นี้เดี๋ยวมาเช้าเก็บเลยอ่าแค่นั้นแหละพอปลุกเน้นขึ้น